กระบวนการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรพระพุทธศาสนา คือข้อใด ตอบ ไตรสิกขา การสอนให้ผู้เรียนรู้จักคิดและแก้ปัญหาคือใคร ตอบ จอห์น ดิวอี้ ข้อใดเป็นความหมายของการพัฒนาหลักสูตรได้ถูกต้องที่สุด ตอบ การจัดทำหลักสูตร การปรับปรุง การเปลี่ยนแปลงหลักสูตรให้ดีขึ้น ปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาหลักสูตร ข้อใดใช้ในการควบคุมทิศทางในการจัดการศึกษา ตอบ พื้นฐานด้านปรัชญาการศึกษา บุคคลในข้อใดเป็นผู้ให้ความหมายของคำว่า หลักสูตร หมายถึง วิธีการเตรียมเยาวชนให้มีส่วนร่วมในฐานะที่เป็นสมาชิกที่สามารถสร้างผลผลิตให้แก่สังคมของเรา ตอบ ทาบา ขั้นตอนแรกของกระบวนการพัฒนาหลักสูตรที่ทาบากำหนดคือข้อใด ตอบ วินิจฉัยความต้องการ ผู้กำหนดหลักสูตรแกนกลางคือใคร ตอบ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คนพิการที่จะขอรับเงินอุดหนุน ขอยืมเพื่อจัดซื้อ ขอยืมและขอรับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ต้องมีคุณสมบัติตามข้อใด ตอบ มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ลงทะเบียนและเข้าศึกษาในสถานศึกษา มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา ตามที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ข้อใดไม่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษาที่คนพิการมีสิทธิ์ขอยืม ตอบ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยสอน คนพิการมีสิทธิได้รับการบริการตามข้อใด ตอบ การนำทาง กิจกรรมบำบัด การสอนเสริม ข้อใดคือปรัชญาของการวัดผล ตอบ ทดสอบเพื่อค้นและพัฒนาสมรรถภาพของมนุษย์ โรงเรียนต้นแบบและโรงเรียนที่มีความพร้อมให้เริ่มใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ตามข้อใด ตอบ ปีการศึกษา 2552 โรงเรียนทั่วไปให้เริ่มใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ทุกชั้นเรียนตามข้อใด ตอบ ปีการศึกษา 2555 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ตอบ วิสัยทัศน์ หลักการ จุดมุ่งหมาย สมรรถนะของผู้เรียน ข้อใดเป็นวิสัยทัศน์ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ตอบ มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และเป็นพลเมืองโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน เจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต หลักการของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 มีกี่ข้อ ตอบ 6 ข้อ ข้อใดเป็นหลักการของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ตอบ เป็นหลักสูตรการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นหลักสูตรการศึกษาสำหรับการศึกษาในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัย เป็นหลักสูตรการศึกษาที่มีโครงสร้างยืดหยุ่น ข้อใดเป็นจุดมุ่งหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ตอบ มีความรู้ความสามารถในการสื่อสาร การคิดการแก้ปัญหาการใช้เทคโนโลยีและมีทักษะชีวิต มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีสุขนิสัยและรักการออกกำลังกาย เป็นหลักสูตรการศึกษาที่มีโครงสร้างยืดหยุ่น ทั้งด้านสาระการเรียนรู้ เวลา และการจัดการเรียนรู้ ข้อใดไม่เป็นจุดหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ตอบ เป็นหลักสูตรการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญกี่ข้อ ตอบ 5 ข้อ ข้อใดเป็นสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตอบ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการคิด ข้อใดคือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ตอบ รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์ สุจริต มีวินัย การพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความสมดุลต้องคำนึงถึงหลักพัฒนาการตามข้อใด ตอบ หลักพัฒนาการทางสมองและพหุปัญญา หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดให้ผู้เรียนรู้กี่กลุ่มสาระการเรียนรู้ ตอบ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ข้อใดต่อไปนี้เป็นลักษณะของตัวชี้วัดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ตอบ ระบุสิ่งที่นักเรียนพึงรู้และปฏิบัติได้ มีความเฉพาะเจาะจง และมีความเป็นรูปธรรม เป็นเกณฑ์สำคัญสำหรับการวัดผล ประเมินผลเพื่อตรวจสอบคุณภาพผู้เรียน ใครเป็นผู้ลงนามประกาศใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ตอบ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ตำแหน่งใดเป็นผู้ลงนามประกาศใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ตอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ตัวชี้วัดที่ระบุสิ่งที่นักเรียนพึงรู้และปฏิบัติได้ ได้แก่ข้อใด ตอบ ตัวชี้วัดช่วงชั้น และตัวชี้วัดชั้นปี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 มีกี่ลักษณะ ตอบ 3 ลักษณะ คือ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ หลักสูตรในระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 คือข้อใด ตอบ เป็นทักษะพื้นฐาน หลักสูตรในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เน้นข้อใด ตอบ เน้นสำรวจความถนัดและความสนใจของตนเอง หลักสูตรในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เน้นข้อใด เน้นเพิ่มพูนทักษะความรู้ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 จัดเวลาเรียนระดับป.1 ถึงป.6 จำนวนเท่าใด ตอบ วันละไม่เกิน 5 ชั่วโมง หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 จัดเวลาเรียนระดับม.1 ถึงม.3 จำนวนเท่าใด วันละไม่เกิน 6 ชั่วโมง หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 จัดเวลาเรียนระดับม.4 ถึงม.6 จำนวนเท่าใด ตอบวันละไม่เกิน 6 ชั่วโมง การวัดและประเมินผลการเรียนรู้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร ตอบ เพื่อตัดสินการเลื่อนช่วงชั้น เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าของผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และคุณภาพของการจัดการศึกษาของสถานศึกษาแต่ละแห่ง การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 มีกี่ระดับ ตอบ 4 ระดับ คือ ระดับชั้นเรียน ระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชาติ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ระดับชาติ ได้แก่ชั้นใด ตอบ ป.3 ป.6 ม.3 และม.6 หลักฐานการศึกษาที่ควบคุมและบังคับแบบให้ใช้เหมือนกันทุกสถานศึกษา คือข้อใด ตอบ ปพ.1 ปพ.2 ปพ.3 ปพ.1 คืออะไร ตอบ ระเบียนแสดงผลการเรียน ปพ.2 คืออะไร ตอบ หลักฐานแสดงวุฒิการศึกษา ปพ.3 คืออะไร ตอบ แบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษา